ครับผมโอ้หัวใจหล่อมากนะครับธรรมดานี่คือโลกแห่งความเป็นจริงของผมเลย นะครับเออไม่ได้ เหมือนกับเราไม่ต้องอะไรมากหรอกนะครับ ถ้ามีผัวแล้วจะต้องทำงานอันนี้พูดตรงๆเลยนะถ้ามีผัวแล้วยังต้องทำงาน นะครับในสโลแกนความคิดนะแล้วจะมีผัวไปทำเหี้ยอะไร <laughs> กูถามหน่อยดิ กูถามหน่อยดิสมัยก่อนปู่ย่าตาทวดก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับเอออยู่บ้าน นะครับทำงานบ้าน นะครับเออผมถามหน่อยถ้าเราแม่งมีแบบครอบครัวมีผัวแล้วยังต้องทำงานหนักเนี่ยสำหรับผู้หญิงนะมึงมีทำเหี้ยอะไรครับ เออปล่อยให้แม่งตันไปเลยเชื่อผมดิ <laughs> ปล่อยให้แม่งตันตายไปเลย จริงป่ะ เออ นะครับ แฟนผมนี่ทำงานหลายครั้งนะครับพอทำงานผมด่าเลยนะ เออทำงานก็เลิกกันไปเลยก็จบไปเพราะว่า ครับผมครับเศรษฐีครับคิดถึงเช่นกันฮะ นะครับเมื่อภรรยาผมนี่ดอกทำงานเหรอก็เลิกกับกูไปเลยไอ้เหี้ยกูยังมีแขนมีขากูเลี้ยงได้นะว่ะ เออ รู้ว่าผู้หญิงก็มีความสามารถเว้ยแต่ในหลักความจริงแล้วให้มีความสามารถแค่ไหนความแข็งแกร่งมันต่างกันเข้าใจไหม เออมันต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสามีสามีต้องเลี้ยงเรานะเว้ยการจะมีครอบครัวเนี่ยนะครับเสาหลักของบ้านเนี่ยถ้ามันไม่สามารถเลี้ยงมึงได้เนี่ยไม่ต้องเอามันไปเป็นผัวหรอกเสียเวลา เข้าใจเปล่าเออปล่อยให้หอยตันไปเลยเจ้าค่ะรู้ไหม <laughs> ไปสายอ๋อส่งลูกครับพี่ ครับส่งลูกไปโรงเรียนเดี๋ยวจะไปทำงานต่อครับวันนี้มีการถ่าย อ่าอะไรนะถ้ามาจีบไม่เติมเน็ตให้จะมาจีบทำไมเออมีส่วนมีส่วนใช่ป่ะจะจีบฉันก็ต้องลงทุนหน่อยใช่ป่ะเออทุกอย่างแม่งไม่มีของฟรีเจ๊นี่คือเรื่องจริง ถูกป่ะเออ ถูกหวยเปล่านะครับไม่ได้ถูกฮะนะครับลงเล่น story นะครับลงเล่นลงเล่นนะครับ story เฉยๆ นะครับผมถึงบอกไงครับว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันมีอะไรลึกซึ้งกว่าที่คุณคิดถ้าคุณไม่เคยได้เดินเข้ามา วงการสื่อนะครับหรือออกช่องแบบผมเนี่ยนะครับมันมีอะไรลึกซึ้งมากกว่านี้นะที่คุณไม่เข้าใจบางทีคุณมามองเห็นแล้วก็ใส่แคปชั่นนะครับแบบดุดันจริงๆแม่งไม่ใช่เรื่องแบบนั้นเลยแต่เขาก็รู้ไงเขาอ่านจิตพวกคุณออกไงเขารู้ว่าการดึงอารมณ์ของคนไทยมันดึงง่ายเข้าใจฮะ เออการอ่านทุกวันนี้การอยู่ในโลกออนไลน์คุณต้องคิดนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะคุยเข้าใจไหมฮะคุณต้องคุยให้เป็นน่ะ นะครับเนี่ย ครับผมครับขอบคุณมากครับ หลอกปี้เล่นได้ป่ะนะครับโอ้โห นะครับ จัดได้ครับรออะไรล่ะเจ๊จัดไป นะครับเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะผู้ชายที่ฟันแล้วทิ้งถ้าผู้หญิงฟันแล้วทิ้งก็มีนะคะขอให้เออเอออย่านะคะ สวัสดีครับผมคุณนิตยาบุญทันนะครับคุยอะไรปูนะครับอ๋อคุยฮะวิเคราะห์แยกแยะไงฮะเออ นะครับอ่านะครับสำหรับคนที่นะครับต้องการรายได้เสริมก็บอกผมนะครับผมช่วยได้เท่าที่ช่วยนะครับถ้าคุณเป็นนะครับศิลปินแล้วนะครับคุณเป็นนักแสดงแล้วดังขึ้นมาก็อย่าลืมปู่แล้วกัน นะพูดไม่เพราะฮะโอ้ยอย่าไปพูดเพราะเลยนะครับอย่าไปพูดเพราะเลยนะครับพูดเพราะแล้วก็อย่างที่บอกแหละใช่ป่ะต้องการอะไรเปล่าเออคนพูดเพราะเนี่ยส่วนใหญ่มากๆแล้วจะพูดเพราะกับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยก็คือหมายถึงมึงอยากจะเอาอะไรเขาหรือเปล่า เออใช่ป่ะ เออ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลึกซึ้งนะทุกวันเนี่ยการพูดของคนเนี่ยการคิดของคนแม่งลึกซึ้งนะผมจะบอกให้นะครับผมนี่บอกพวกน้องๆรุ่นใหม่ทุกคนน่ะนะครับนี่อยากจะเป็นแบบปู่อยากดีดแบบปู่ได้ใจถึงหรือเปล่าเออนะครับต้องใช้เวลาต้องใช้ประสบการณ์ อะไรนะปู่อยากจีบคนแก่ว่าทำไงครับปู่ไม่ยากหรอกครับนะครับลีลาต้องดีนะครับเนี่ย นะครับฝึกท่าก่อนร้อยแปดท่า <laughs> อ้าวไม่ได้เนี่ยมีคนแก่มึงก็ต้องฟิตหน่อยใช่ป่ะมึงต้องสอนให้เขาฟิตไม่ต้องกลัวเขาผ่านงานมาแล้วคนแก่ ครับโอ้ยโชคชน เออไม่ต้องกลัวหรอกคนแก่นี่ก็เป็นงานมึงเชื่อกูเหอะ เขาถึงบอกไง นะครับทำไมคนถึงมีเอ่อมีผัวแก่นะครับมีเมียแก่เพราะอะไรรู้ป่ะคือเขารู้งานเขามีประสบการณ์นะครับแล้วเขาสามารถสอนเราได้ไงเขาสามารถตักเตือนเราได้เข้าใจไหมเออสมัยนี้ทำไมนิยมคนแก่เพราะมันตายไว นะครับสมัยนี้ไม่ถึงหกสิบก็ตายแล้ว เออความจริง ครับคุณเอิญนะครับถูกต้องฮะ นะครับตาม character ของเราแหละ นี่เป็นไง <laughs> เป็นไงเจอ เอฟ ซี ด้วย ครับผมครับคุณสมปอง หากชีวิตไม่เป็นดังฝันให้ฝันฝ่า ตราบใดที่ดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา ครับผม เอ่ออะไรนะไม่ลืมแน่นอนค่ะไม่เคยลืมทุกคนค่ะนี่เห็นไหมนะครับไม่เคยลืม ครับผมวันนี้ไงครับผมมีโอกาสไง นะครับผมมีโอกาส นะครับและผมก็ให้โอกาสนะครับ ผมเคยได้รับอะไรจากสังคมไหมล่ะ นะครับเคยได้โอกาสอะไรมานะครับแม่งด่าเอาด่าเอาเลยเมื่อสองสามปีก่อนแม่งด่าชิบหายเรื่องจริงไม่จริงไม่รู้แม่งด่าชิบหายเลยนะครับเออสุดท้ายวันนี้เป็นไงนะครับคนที่มึงด่ากลับมาช่วยมึงอ่ะนะครับเออคนที่มึงด่าเขาอ่ะเขากลับมาช่วยมึงแต่คนที่มันคอยแบบอวยมึงนะครับมันเคยมาช่วยมึงไหมอ่ะ เออ วันว่างๆอยู่บ้านมั้งครับ ครับคุณเอิญ ครับจริงไหมเออ ผมชอบเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรนะฮะผมจะบอกให้ผมนี่เก่งมากเรื่องเรื่องเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรเนี่ยนะครับ นะครับแต่ผมคนอย่างผมไม่เคยเปลี่ยนให้มิตรเป็นศัตรูนะครับเพราะมันอันตราย นะครับ เพราะมันอันตราย ใครที่ทะเลาะกับผมในโลกโซเชียลแม่งกลายเป็นเพื่อนผมหมดอ่ะ กลายเป็นมิตรผมหมดอ่ะ ผมถึงบอกไงนะครับในโลกความเป็นจริงมันแตกต่างกันนะครับ นะครับวันนี้ผมมีโอกาสนะครับมีโอกาสแล้วผมก็ให้โอกาสครับพวก เอฟ ซี นะครับ เพื่อน เอฟ ซี ผมต้องสองแสนกว่าใน TikTok อีกเกือบสองแสนแล้ว นะครับมือผมดึงมาเล่นหมดอ่ะ นะครับและอย่างหนึ่งบอสเจ้าของบริษัทเขาให้สิทธิ์ผมเต็มที่ในการคัดกรองบุคลากรเข้ามาเป็นนักแสดง ฮะ นะครับเออเป็นนะครับ ซี อี โอ ผู้บริหาร นะครับบุคลากรโดยตรงนะครับเป็นคนสอนเรื่อง acting บทการแสดงอารมณ์นะครับต่างๆเห็นไหมเนี่ยเด็กสลัม <laughs> เนี่ยเด็กสลัมคลองเตยของจริงเลย เห็นป่ะ เออ นะครับ เห็นไหมเนี่ยจากเด็กสลัมเนี่ยมีเพลงซิงเกิลสองของตัวเองสองเพลงแล้วเห็นป่ะ แทงไม่เข้ากับอะไรนะโอ้ยมันดีดนะครับ นี่สองเพลงแล้ว เห็นป่ะทุกคนก็ทำได้ไม่ใช่ผมทำได้อย่างเดียวทุกคนทำได้ เอฟ ซี ทำได้หมด นะครับนี่ และผมก็ไม่เชื่อด้วยว่า เอฟ ซี ทำไม่ได้ นะครับนี่ผมไม่เชื่อด้วยนะครับ ขนาดผมผมก็คน เอฟ ซี ก็คนนะเว้ย เออทำไมจะทำไม่ได้อะ เออทำไมจะทำไม่ได้ทำได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะก้าว นะครับเบื้องต้นยังไง บางทีคนเราอ่ะแม่งเก่งทุกอย่างแต่แม่งไม่รู้ว่าจะเริ่มจุดไหนเออนี่ความจริงเลยเคยคิดไหมเคยเป็นไหม อย่างแต่กูไม่รู้ว่ากูจะเริ่มจุดไหนก่อนแม่งหลายอย่างเกินใช่ป่ะ ตอนนี้ผมหลายบริษัทเลยนะครับเออผมทำหลายบริษัทเลยนะเป็น ซี อี โอ หลายบริษัทเลยนะทำแม่งไปเรื่อยๆอ่ะนะครับเออแบ่งเวลาให้ถูก นะครับไม่ใช่ว่าทำงานแล้วลืมครอบครัวไม่ใช่นะเอาแต่งานก็ไม่ใช่ นะครับเออถึงเวลากลางคืนก็ปี้อย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปพูดเยอะใช่ป่ะอ้าวแบ่งเวลาให้ครอบครัวไงใช่ป่ะกลางวันไม่ว่างต้องทำงาน ตกกลางคืนก็ให้ครอบครัวหมดเลยนะครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันเช้า <laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> ตายตาย ตาย
ใช่เหรอ
เมียผมถามใช่เหรอ ก็พูดไป ธรรมดา นะครับคนเราก็อย่างที่บอกแหละสะสมใช่ป่ะ รวบรวมสลึงนะครับบรรจบให้ครบบาทนี่ครับเดี๋ยวแม่งก็เกินบาทเองอะอย่างผมนี่เขาเรียกว่าเกินบาทนะไม่ใช่ว่านะครับ <laughs> นะครับเออไม่ใช่ว่าไม่เต็มนะฮะไม่เต็มบาทนะแต่มันเกินบาทไปแล้ว <laughs> มันจะเป็นล้านเลยฮะ ครับอืม โอ้น้ำท่วมเหรอเนี่ย นะครับมีเยอะครับนะครับคนแชทเข้ามาขอเงินนะครับเยอะผมไม่ให้หรอกผมให้งานนะครับทุกวันนี้พวกนี้ก็ทำงานนะครับกับผมเนี่ย นะครับผมก็ให้ทางบอกว่าเดี๋ยวผมออกเป็นทุนให้ไม่ต้องค้างสต็อกหรอกเดี๋ยวผมเป็นเจ้าทุนให้ นะครับเออถ้าถ้าผมแจกเงินผมให้เงินคุณห้าร้อยนะครับคุณก็จะขอผมอีกเรื่อยๆนะครับเออแล้วผมจะมีเวลาเอาเงินมาให้คุณไหมล่ะไม่มีคุณทำเองเลยดีกว่านะครับสบายใจด้วย นะครับเออคนเราต้องพึ่งลมหายใจตัวเองผมเป็นแค่เครื่องมือนะครับเครื่องมือทำให้ผู้คุณมีอนาคต นะครับตัวผมเป็นแค่เครื่องมือเป็นแค่กุญแจนะครับ แล้ววันหนึ่งวันใดก็ไม่รู้ด้วยว่ากุญแจอันเนี้ยมันจะสามารถไขนะครับเอ่อนะครับ ไขปริศนาหรือไขอะไรในชีวิตของพวกคุณได้นานสักเท่าไหร่ ใช่ไหมนะครับกุญแจมันก็มีวันขึ้นสนิมนะเว้ย เออนะครับเออเข้าใจว่าบางทีเนี่ยสมบัติของตัวเองอ่ะแม่งคนเราแม่งมีสมบัติของตัวเองมีสิ่งที่นะครับตัวเองยังไม่เคยเอาออกมาจากนะครับใช้ชีวิตจริงนะเว้ย เออไม่มีนะนะครับเพราะมันไม่มีกุญแจไขไง บางคนแม่งเก่งของดีแม่งอยู่ในตัว แต่มันขาดแค่เพียงกุญแจ กุญแจที่จะไขมันออกมาใช้แค่นั้นเองเนี่ยปู่ก็เปรียบเสมือนกุญแจ นะครับเออบางคนไม่เข้าใจตัวเองบางคนก็ทำงานตามปกติใช่ป่ะเออใช้ได้ นะครับขอดูหน้าเมียหน่อยอันแน่ อันแน่ไม่ต้องกลัวหรอกเมียกูแต่ละคนเนี่ยอุ้ยพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ หลายคนเนี่ยเมียกูแต่ละคนไอสัตว์นางฟ้าทั้งนั้นรู้ป่ะเออร้อยแปดคนแล้ว
ไม่ใช่นางฟ้า <laughs> ไม่ใช่นางฟ้า
นางคว้า หน้ากูก็เหี้ยอย่างนี้แหละแต่อาศัยกูมีวิชาอาคมอ่ะเข้าใจอ่ะถุยถุยถุยนะครับ เออ ไอสัตว์ไม่มีป้อระดับกูไม่มีป้อเข้าใจป่ะไม่เอานะครับวันเดียวเผด็จศึกเลยนะครับ ไอ้เหี้ยคุยนั่งเสียเวลานะครับไปป้อทำเหี้ยอะไร นี่ไม่ใช่ไก่นะ นี่กูไม่ใช่ไก่นะ เออ เศรษฐีเจ้าเลยอ้าวไม่ได้เมียผมกำชับนักกำชับหนาเลยเออ ถ้าเธอมีเมียน้อยเราเลิกกันเออแต่ถ้ามีเมียมากไม่เป็นไร เข้าทางกูเหี้ย ไอ้สัสรับรองได้กูมีไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เหี้ยเป็นร้อยนะครับไม่เอาหรอกทีนึงสองคนคนหนึ่งไม่เอาเอาเป็นร้อยเมียน้อยไม่มีจ้ะที่ทำตามทุกอย่าง มากันเป็นขโยง เห็นนะคนเราไม่เกี่ยวเว้ยมันไม่ได้อยู่ที่หน้าตามึง แต่ถ้ามึงรู้สึกว่า คือผู้หญิงเนี่ยกูจะบอกมึงให้นะเว้ย ผู้หญิงเนี่ยจิตใจของผู้หญิงคือเขาอยู่กับใครแล้วเขารู้สึกว่าแม่งชีวิตแม่งมีความสุข ชีวิตเขารู้สึกปลอดภัย ชีวิตเขาดูรู้สึกแล้วแม่งแบบ แม่งโอเคอะนะครับเออไม่จำเป็นที่มึงจะต้องหน้าตาดีเหี้ยมันไม่จำเป็นที่มึงจะต้องรวยนะครับเออบางทีอย่าเพิ่งไปหลงนะ ก็คิดว่าตัวเองรวยตัวเองแบบหน้าตาดีแล้วแบบจีบใครใครก็ชอบอะนะครับแต่มันไม่ใช่ความรักหรือมันไม่ใช่เสน่หา แต่มันเป็นเพราะว่าทรัพย์สินมึงมันเป็นเพราะรูปลักษณ์มึงเฉยๆที่เขาติดนะแต่มันไม่ใช่ใจเข้าใจอ่ะเออ นะครับก็ถึงบอกไงนะครับ จำไว้ครับไม่ว่าจะร่วมงานนะครับหรือจะครอบครัวมึงต้องได้ทั้งใจเว้ยเออเข้าใจอ่ะมันต้องได้ทั้งใจ เออไม่ใช่นะครับเออแค่เสน่หาเฉยไม่ใช่ ผู้หญิงอ่ะเขาอยากรู้ว่าคืออยู่แล้วเขารู้สึกว่า เขามีค่าเข้าใจอ่ะเออเขาดูรู้สึกว่า ตัวเองแม่งอยู่แล้วแบบมีความสุขปลอดภัยแค่นั้นแหละ ไม่ได้อะไรมากมายหรอกบางคนไม่เข้าใจผู้หญิงนะมันก็มีแสนงอนบ้างนะครับเออหึงบ้างหวงบ้างเป็นเรื่องปกติ นะครับเออมันอยู่ที่ว่ามึงอ่ะนะครับเออ นะครับสร้างความไว้ใจได้มากแค่ไหนนะครับ เคยฟังเพลงของอันนี้ป่ะอะไรวะตายตายอรไทยป่ะวะ หรือเพลงใครวะเออแต๊กแตนชลดา นะครับ ฉันให้สี่ได้เพียงแค่ครั้งเดียว <laughs> อะไรนะแค่เพลงอะไรวะ นะครับสายสี่ไม่ถนัดนะฮะนะครับสายสี่ต้องไปเฮียตั้มหำโต่งนะครับสายสี่ นะครับเนี่ย ครับอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ทุกคนมีสิทธิ์หมดนะครับผมไม่หยิ่งนะครับไม่ถือตัว นะครับทุกคนค่าเท่ากันนะครับวรรณะเดียวกันหมดนะครับเนี่ยมึงจะรวยหรือมึงจะมีฐานะเรื่องของมึง นะครับนี่ จำไว้นะครับว่าความจนเนี่ยนะครับมันกลัวคนขยัน นะครับนี่เขาขยันคนแข็งแกร่ง ครับปู่อยู่ไหนครับตลิ่งชันครับ นะครับ หน่อยนะ
ใช่
วันนี้มีถ่ายทำครับนะครับใครว่างวันนี้บอกผมเลยนะ
ไปค่ะ จอด
ตอนไหน
ไปเลยหนูจะซื้อข้าวให้เธอจอดก่อน
อ๋อ โอเค
ซื้อข้าวให้
ครับวันนี้ใครว่าง เอฟ ซี ใครว่างนะครับช่วงเย็นนะเลิกงานแล้วก็ได้ นะครับเลิกงานแล้วก็ได้นะครับถ้าไม่ถ้ายังไหวนะนะครับถ้าไม่เหนื่อยงาน นะครับเออมาเข้ากล้องก็ได้นะครับ ใครอยากจะแสดงคู่ผมได้หมดฮะ <laughs> วัด ลงด่าถึงบ้านแล้ว นะครับตอนนี้บริษัทญี่ปุ่นนะครับเอ่อเอาเข้ามาเนี่ยนะครับก็นี่แหละตัวเดียวกับเอ่อนะครับเอ่อที่จะเอามาเปรียบเทียบของบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่ผมจะเอา เอฟ ซี เข้ามาทำเนี่ยนะครับเป็นบริษัทนะครับของเอ่อญี่ปุ่นนะครับเข้ามาทำในไทย นะครับผมก็จะเอา เอฟ ซี ผมนี่แหละนะครับผมไม่เอาใครผมบอกแล้วไงนะครับผมเอา เอฟ ซี นะครับผมก็จะให้ เอฟ ซี ทำนะครับเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะครับตัวที่เกี่ยวกับรถเลยนะครับรถแต่งนะครับกระบะแต่งมอเตอร์ไซค์แต่งนะครับเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับ น้ำมันหล่อลื่นมั้งนะครับตัวเคลือบสีหรืออะไรนี่แหละนะครับพอๆกับเมฆมังกรบินน่ะนะครับเนี่ยเมฆมังกรบินสามปีแต่ผมไม่รู้กี่ปี <laughs> เดี๋ยวลองดู นะครับอ่าของอย่างนี้มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะดูฮะนะครับยี่ห้ออะไรนะโคโคตาลุนะครับโคโคตาลุนะครับยาเคลือบแก้วนะครับยาฆ่าเชื้อโควิดนะครับในรถ นะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันฮะนะครับมีการทดลองนะครับสนุกฮะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวสนุก ครับคุณมิ้วครับนะครับสวัสดียามเช้าครับคุณมิ้วนะครับคุณบอม นะครับเข้าบ้านแล้วฮะเดี๋ยวออกไปถ่ายนะครับเนี่ยมีน้องคนหนึ่งสามคนแล้วนะครับเข้ามาส่งรูปเข้ามาบอกว่าเออหนูนะครับอยากร่วมเอ่อร่วมเล่นนะครับแสดงนะครับอยากเป็นนักแสดงนะครับบางคนก็ร้องเพลงได้นะครับส่วนมากจะเป็นนักศึกษาทั้งนั้นเลย นะครับเอออยากจะมีโอกาสเพราะว่าเข้าไปเสียตังค์แน่นอนไม่ว่าค่ายไหนอะนะครับเสียตังค์นะครับผมบอกให้คุณไม่ได้เข้าง่ายๆหรอกวงการแสดงวงการนักร้อง อยาก นะครับเสียเงิน มุนีสรนัง แหมเข้าใจคิดนะเนี่ยท่านมหา <laughs> ปู่มุนีเป็นสรณะ <laughs> นะเป็นที่ยึดจ้ะ <laughs> ครับสวัสดีครับคุณเจมส์ นะครับคุณเจมส์ด้วยผมอ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ จำได้ไหมนะครับเอ๊ะผมไม่จำไม่ได้ครับคุณจิอะไรเนี่ย เอ่อ จิรชัยเหรอนะครับผมก็จำไม่ได้ นะครับถ้าเห็นรูปจำได้อยู่ครับมองไกลๆไม่ค่อยรู้หรอกครับแก่แล้วนะครับทุกวันนี้มองอะไรก็ต้องเพ่งโอ้โหนะครับคนเราแม่งก็แก่ไปเรื่อยๆแก่ไปทุกวัน นะครับเมียกินเจมาจะเดือนแล้วเนี่ย นะครับจะออกพรรษาแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะคุณเสริมนะครับสวัสดีจ้ามาม่าปลากระป๋องนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ เดี๋ยววันหลังผมไปโน่นก่อนไปแถวอโศกก่อนผมจะขับพอร์ชไป นะครับเออ แม่งแต่งตัวธรรมดาไม่ไม่ให้ผมขึ้นเว้ย เออ เดี๋ยวผมขับพอร์ชไปเลยแต่งสูทไปเลย เออจะไปถามเหมือนกันบอกวันนั้นเห็นผมแต่งธรรมดาแบบบ้านๆนะไม่ให้ผมเข้าเดี๋ยวเที่ยวนี้ผมไปใส่สูทขับพอร์ชเลยนะครับขับโปเช่ไปเลยราคาสี่ห้าล้าน เหี้ยแม่งไม่ให้ผมขึ้นไอสัตว์กูเคือง